สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้ช่วงโควิดกำลังหนักเลยก็อยู่บ้านครับไม่ได้ไปไหนก็ เพิ่งทำงานเสร็จตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้ว เพิ่งอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวจะนอนแล้วพอดีพรุ่งนี้มีโปรแกรมนะครับที่จะต้องออกจากบ้านแต่ก็ไปธุระนะครับไปอยู่เวรกลางคืนแล้วก็ไปโรงเรียนแฟนด้วย เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้จะไปที่ไหนบ้างนะครับจะทำอะไรมีกิจกรรมให้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวจะถ่ายเป็นวีล็อกไว้มาลง ก็ตอนนี้นอนก่อนนะครับ โอเคครับผมก็ตื่นมาพอดีนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ เสียงนาฬิกาปลุกก็ดัง เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะครับแล้วก็จะแต่งตัวเดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง โอเคไปครับ ครับตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้ว วันนี้โดนนุ่นดุด้วยเพราะว่าตื่นสายอันจริงตื่นไม่สายครับเพราะว่า มัวแต่ถ่ายคลิปตรงอื่นอยู่ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าโรงเรียนนุ่นนะครับ สายและนมมาส่งแล้วเห็นว่า ข้าวยังไม่กินเลย นุ่นก็จะกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวมาหาดูว่าร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆตรงนี้แถวไหนบ้าง ร้านไหนบ้างแนะนำหน่อยสิ นี่อุตส่าห์ขับช้าตามรถบรรทุกนะ หิวไหม
หิว
ไหนดูหน้าคนหิวหน่อยสิ
นี่ไง
เธอละหิวอ่ะ <laughs> นี่วันนี้ โกนหนวดสะเกี้ยงเลย
ไหน
ปกติก็จะไว้ <laughs> ซูมมารูจมูก ปกติจะไว้นะแต่ว่า มันรู้สึกมันไม่เข้ากับหน้าผมอะ หน้าผมมันดูอ่อนเยาว์มันดูเด็กๆอะ
โอ้ย
จริงๆครับผมลองไว้แล้วแบบ ดูเป็น กุ้ยยังไงไม่รู้อะดูลกๆดูยังไงไม่รู้
กุยแปลว่าอะไรคะ
นี่แค่ผมยาวแค่นี้ผมก็จะรำคาญละ
กุยแปลว่าอะไร
กุ้ยคือแบบ สกปรกแบบ
ใช่เหรอ
เด็กมอมแมมอย่างเงี้ย
ใช่
เออปะ ใช่ปะ หิวข้าวครับนั่งรอในรถอยู่ เนี่ยคนซื้อ สั่งคนใช้ไปซื้อกับข้าวอยู่ ครับเราก็ถึงโรงเรียนนุ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นห้องไปหาอะไรกิน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอยู่บนห้อง นุ่นนะครับก็อยู่ชั้น2ครับ นี่สะพายกระเป๋าอย่างมาเรียนตัวเองอะ ใส่แมสอะไรเรียบร้อยนะครับเจลล้างมือเรียบร้อยตามมาตรการ เอาละเดี๋ยวผมไขเข้าห้องไปแล้วเดี๋ยวหาอะไรกินด้วย ดูมีความขมักเขม้น ขมุกขมัว ขโมยขโจรเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ทำอะไรอ่ะ
คุยกับพี่ไผ่
ก็ ทำงานเนาะ ว่างอ่ะ เดี๋ยวลอง ทำหน้าแบบมีความสุขตอนทำงานสิ นี่ไหนขอดูหน้าตอนมีความสุขในการทำงานหน่อยเร็ว <laughs> และตอนนี้ครับเราก็ออกจากโรงเรียนนุ่นมาแล้วนะครับ ก็ ปฏิบัติหน้าที่อยู่เวรเสร็จแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะไปอยู่โรงเรียนของผมนะครับ ที่โรงเรียนวัดอุดมรังสี ตอนนี้ก็เดินทางบนถนนกาญจนาภิเษก ในความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บอกละเอียดไปปะ <laughs> แต่ก่อนที่เข้าโรงเรียนเนี่ยเราก็ จะเอาของฝากนี่นะครับ ไปให้ครูผู้ชง ซึ่งครูผู้ชงก็เป็นครูที่ผมรักและเคารพมาก นะครับ เป็นกุนเชียงจากเจ๊เข่ง อร่อยมากครับ 100% เลยนะเนี่ยกุนเชียง 100% นะ
เจ๊เข่งเป็นใครอ่ะ
เจ๊เข่งแกเป็นคนผลิต คือเมื่อ 80 ปีก่อนน่ะ แกทำเล้าหมูมาเว้ย อันนี้จริงจัง <laughs> โอเคดูห่อ โอเคครับ เดี๋ยวขับรถก่อน กินไปด้วยขับรถไปด้วยนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ <laughs> อันนี้เขาส่งให้ผมกินฟรีนะ กินฟรีเลยเพราะว่าเป็น gift voucher กินฟรีตลอดปีนะครับ กินได้แค่น่องเดียวตลอดปี กินเก่งกว่านี้เสียตังค์
ไก่อะไร
อร่อยนะรสสวยมากเลย
ลืม
อร่อยว่ะ อร่อยจริง
ไก่เกาหลี
อันนี้คือไม่ได้จะรีวิวนะทุกคน คือหิวครับ แล้วผมกินด้วยแล้วก็อร่อย นี่เดี๋ยวจะแย่งกินหมดเลยนะ ถึงที่โรงเรียน กันแล้วนะครับ เดี๋ยว จะขึ้นไปเอาของบนห้องสายชั้น ตอนนี้ก็โอ้โหเป็นไงฮะโรงเรียนสวยสะอาดไหมครับ อันนี้ใครเอ่ย ใครอะ ครับก็เอาธงลงเรียบร้อยนะครับ ปฏิบัติหน้าที่เวรรักษา ความปลอดภัยกลางคืน เหตุการณ์เรียบร้อยปกติดี เดี๋ยวจะขึ้นไปเอาของ กันก่อนนะครับ ครับนี่ก็สถานการณ์ โอเคเรียบร้อยดีครับปกติ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วปิดห้องเรียบร้อย นะครับไป อยู่หน้าหมู่บ้านแล้วครับฝนตกอย่างหนักเลย หนักจนมองไม่เห็นตอนนี้เริ่มมองเห็นทางแล้วเบาลงแล้ว เมื่อกี้มองไม่เห็นทางเลย นี่เป็นห่วงคนขับก่อนนะใกล้ถึงบ้านแล้วจะลงไงไม่ให้เปียกบอกหน่อย
ไม่ต้องลง
ฮะ
ไม่ต้องลง
ไม่ตกหลุม
ไม่ต้องลง
อ๋อไม่ต้องลงเอ้าก็ต้องลงไม่ใช่เหรอ
อ้าวเป็นครูทำไมอยู่เวรแล้วกลับบ้านอ่ะ
ฮะ
กลับบ้านทำไม
ก็ อยู่คนละครึ่งเวลากับนักการ
อ๋อตอนนี้5 ทุ่มแล้ว
ใช่
บ้าเขาเคอร์ฟิว
ไม่ต้องกลับมาก่อนเคอร์ฟิวไงไม่งั้นก็ไม่ได้กลับ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะอยู่ ทั้งคืนแหละพรุ่งนี้นอนนู่น
อ้าว
ดีไหม
ไม่ได้
ถ้าลงยูทูบไม่ถ่ายอย่างนี้หรอก
ถึงบ้านแล้วครับ
ไม่รู้ว่า ตกหนักแบบนี้ใน ซอยจะท่วมหรือเปล่าโอเคครับ
ท่วมครับ
เกือบท่วมเลยครับเพราะว่าปกติซอย4ที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นซอยที่
ใช้เรือครับ
ต่ำที่สุดของในหมู่บ้านนี้
อืมไม่ใช่
ตกหนักๆเนี่ยเราใช้เวลานานๆเนี่ยตกเรื่อยๆหนักๆเนี่ย รับรองครับตะตุ่มเลยครับบางทีก็ถึงหน้าแข้งเกือบเลยขึ้นไปในบ้านด้วย แต่วันนี้โชคดี โอเคถึงแล้ว
บ๊ายบาย ว่างมาก ว่างมากที่สุด โทรหาคนนู้นคนนี้ทั้งประเทศไทย ไม่มีอะไรจะทำ นอนเล่น สบาย